คนงาน เคลียร์พื้นที่เต็มเลย ครับก็สวัสดีกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ วันนี้ มาขึ้นทางด่วนด่านดาวคะนองนะครับ ดูที่ว่าเขาจะให้ขึ้นหรือเปล่านะ ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุนะครับยังไม่ได้มาขึ้นเลยนะครับด่านนี้ ไม่รู้ว่าจุดไหนนะครับจุดที่คานถล่มหรืออะไรพวกนี้นะ น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ ไปด่านดาวคะนองเลี้ยวซ้ายนะครับ อ๋อนี่ไง มีซากปรักหักพังอยู่นะครับนี่ คนงาน เคลียร์พื้นที่เต็มเลย ไปขึ้นด่านนี่ไปทางไหนเขาให้อ้อมไป อ๋อด่านอยู่ข้างหน้าโน้นนะครับเขา เคลียร์พวกเศษเหล็กเศษอะไรอยู่เศษปูนเศษอะไรอยู่ตะกี้นะที่เห็นนะครับ ผมก็จะมาเข้า ด่านตรงนี้นะครับนี่ ด่านดาวคะนองนะครับ ก่อนถึงด่านดาวคะนองนะครับจุดที่เกิดอุบัติเหตุนะ คานเหล็กอะไรคาน ปูนคานเหล็กอะไรถล่มเนี่ย ภาพก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับมัน บรรยากาศมันครึ้มๆสลัวสลัวนะ แต่ขาออกนี่เขาปิดนะครับนี่ ด่านที่ทางที่จะวิ่งออกไปทางสมุทรสาครนี่ไม่มีรถวิ่งมาเลยนะ น่าจะให้ลงตรงสุขสวัสดิ์หมดเลยนะครับ ส่วนรถที่มาจากพระรามสองนี่เขาให้ขึ้นนะ ให้ขึ้นทางด่วนนะครับ ด่านดาวคะนองขึ้นได้นะครับ โดยเฉพาะรถเล็กนะรถสี่ล้อ รถบรรทุกสิบล้อสิบแปดล้อนี่คงจะห้ามนะครับเพราะว่ามัน มันต้องเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะหักศอกก็มี ก็คงจะขึ้นด่านนี้ไม่ได้นะครับต้องไปขึ้นด่านดาวคะนองเท่านั้น ให้ไปขึ้นด่านสุขสวัสดิ์เท่านั้นนะ ถนนสุขสวัสดิ์นี่รถคงจะติดหน้าดูเลยนะครับ นี่ขาออกไม่มีรถวิ่งมาเลยสักคันนะครับน่าจะปิด ปิดตั้งแต่ทางลงสะพานนู่นแหละผ่านพระรามเก้า ให้เบี่ยงออกสุขสวัสดิ์หมดเลยนะครับ อันนี้เขาก็เพิ่งจะเปิดเมื่อวานนี้เองนะ เมื่อวานนี้ก็ เพิ่งจะปล่อยให้รถขึ้นได้ตอนสายๆนะครับ ประมาณเก้าโมง แปดเก้าโมง ก็มาอัปเดตให้พี่น้องดูกันนะครับ เห็นดูในข่าวในโทรศัพท์นะ เขาบอกนายก นายกรัฐมนตรีนะครับบอกว่าปีนี้เสร็จแน่นอนนะ พระรามสองต้องเสร็จภายในปีนี้แน่นอน ดูจากตรงนี้แล้วยังไม่มีคานเลยนะครับนี่ เหล็กเป็นสนิมหมดแล้วเนี่ยเนี่ย จะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นานๆนะครับเหล็กเหล็กถ้า ถ้าเหล็กเป็นสนิมนี่ก็อาจจะ รับน้ำหนัก อะไรพวกนี้นะก็มีส่วนนะครับ รับน้ำหนักไหวไม่ไหวนะ นี่ครับเขาปิดเลยนะเขาไม่ให้รถ วิ่งไปออกพระรามสองนะปิด วิ่งได้เฉพาะรถของ เจ้าหน้าที่หรือว่าไซต์งานอะไรพวกนี้นะ พอดีว่าช่วงนี้นักเรียนก็ปิดเทอมนะครับ เด็กนักเรียน ประถมมัธยม ปิดเทอมแล้วนะครับ จะเรียนอยู่ก็อาจจะเป็น มหาลัย สอบนะครับแล้วก็ โรงเรียนอนุบาลที่ยังเรียนอยู่นะ อนุบาลหรือว่าโรงเรียนเด็กเล็กนะที่พ่อแม่ต้องฝากเลี้ยงนะครับ สะพานพระรามสิบนะครับรถวิ่งเยอะขึ้นนะครับตอนนี้ รถ รถก็หันไปใช้ เส้นทางสุขสวัสดิ์นะครับ ขึ้นทางด่วนแทน ด่านดาวคะนองนะ ด่านดาวคะนองนี่ขึ้นได้เฉพาะรถสี่ล้อเท่านั้นนะครับ ก็คงจะอีกหลายวันนะครับกว่าจะเคลียร์ตรง ที่มันถล่มลงมานะ วันนี้ไม่รู้ว่าหมอกหรือว่าฝุ่นนะครับเต็มไปหมดเลย อมองวิสัยทัศน์ไม่ค่อย ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องกันนะครับวันนี้ ผมไปจะไปส่งของนะครับ ส่งงานของผมเองนะครับที่ ตลาดโบเบ้นะครับ เสร็จแล้วก็จะ ขับแกร็บต่อเลยนะครับ จนกว่าจะถึงนู่นแหละ หกโมงหนึ่งทุ่มสองทุ่มถึงจะเข้าบ้านนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะ หยุดอยู่บ้านนะครับ ทำงานที่บ้านอีก สองสาม วัน บรรยากาศก็เหมือนจะมีฝนตกเหมือนเหมือนจะมีฝนนะ บาง บางทีก็ดูครึ้มๆนะครับไปไปมาๆก็มีแดด ก็ดูรถดูถนนนะครับ การจราจรในกรุงเทพนะครับกับช่อง Bao rin นำมาฝากเป็นประจำนะครับ ขับแกร็บไปด้วยนะครับทำงานไปด้วย วันนี้ก็วันที่สิบแปดแล้วนะครับสิบแปด มีนานะ นี่คือบรรยากาศบนทางด่วนนะครับ ผมจะไปลงพระรามหกนะครับอุรุพงษ์ แล้วก็จะเข้าไปส่งของที่โบเบ หาตังเติมน้ำมันซะหน่อยวันนี้ขับแก๊ปต่อนะครับ ก็คลิปนี้ก็เริ่มต้นที่ถนนพระรามสองนะครับ จากตีนทางด่วนดาวคะนองนะครับ มาสะพานพระรามเก้าตอนนี้ก็มาถึง สาทรนะครับสาทรสีลมบางรักนะครับ สาทรเหนือ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น บางรักเจริญกรุงนะครับ ฝั่งขวาก็สีลม คลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้นะครับเอาไว้เจอกันใน คลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ